สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมดอีกแล้วนะคะ วันนี้มดจะมาทำ 양념치킨นะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Korean Fried Chicken นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
잊고 살았던 게 너무 많은데 나를 포함한
ขั้นตอนแรกนะคะ
모든 것들.
เดี๋ยวเราจะไปลงมือทอดไก่ที่เราได้หมักกันไว้เลยค่ะ
우리 다시 돌아 갈까 돌 아갈
ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะและรอจนกว่าน้ำมันจะเดือดค่ะ
까 우리 돌 아보 지 말자.
ลงมือทอดไก่ของเรากันได้เลยค่ะ
너무 많이 돌아왔나 돌아왔나 우리 돌아오지 말자. 핸드폰 속에 너와 나눴던 얘기들은 아직 남아.
ทอดไปจนกว่าไก่ของเราจะสุกและมีสีเหลืองสวยดีค่ะ
꿈에서 깨어 아 꿈이 아니겠지. 꿈이었어도 나 헤어나오지 못했어. I don't wanna wake up, just wanna back up. 우리가 함께했던 곳으로. 난 너무 슬퍼 눈을 가렸어. 아무것도 보지 못하게. 넌 아마 내가 아는 미워둔 기억 속에서 나를 찾고 있겠지. 더 많은 것이 변해 우리 를 갈라 섰 다 고 난 변 하지 않았어.
ต่อไปนะคะเราจะไป double fry ไก่ของเรากันเลยค่ะ
You know what have I done to you? I wrote my life, but before I sent it, you were far away. This song can never reach you. 이 노래를 듣게 된다면 이미 늦었어. This song can never reach you. 아무 일도 없던 그대 로.
เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำมันที่เราเพิ่งทอดเสร็จนะคะ ใส่ภาชนะเอาไว้ค่ะ และเช็ดน้ำมันออกจากกระทะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทำซอสของเราค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยค่ะ
돌아갈까
ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ
너무 많이 돌아왔 나
ผัดจนกว่ากระเทียมของเราจะสุกและมีกลิ่นหอมดีค่ะ
우리 다시 돌아갈까 돌아갈까
ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาซอสที่เราได้ผสมเอาไว้นะคะ ลงมาผัดกับกระเทียมค่ะ
너무 많 이 돌아왔나 돌아왔나.
ผัดให้ซอสมีลักษณะที่ข้นขึ้นจากเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ที่เราทอดเอาไว้นะคะ ลงไปคลุกกับซอสได้เลยค่ะ คลุกให้ทั่วไก่แบบนี้นะคะ คลุกซอสทั่วไก่แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป
잊 고 살 았던 게
มดก็จะใส่งาขาวคั่วตามลงไปได้เลยค่ะ จัดใส่จานนะคะ และพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ไก่ทอดเกาหลีนะคะ กินกับเบียร์นี่อร่อยเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ
우리 돌아보지 말자. 너무 많이 돌아왔나 돌아왔나. 우리 돌아오지 말자.
ถ้าชอบคลิปนี้มดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ